สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายโจมสิพา อ่อมไก่แต่ว่าก็ได้ตั้งไฟไว้แล้วล่ะก็เครื่องแกงก็ตำตะไคร้หัวหอม แล้วก็พริกนี่ล่ะ ส่ำนี้ล่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ ตำเครื่องแกงแล้วก็ไปรวนใส่ไก่ซะก่อนอันนี้ยายเอาใส่น้ำตั้งหม้อให้มันเดือดๆเลยเอาเลย บัดนี้ก็สิใส่บักบวบลงไปพี่น้องอ่อมน่องไก่จ้ะ คืออ่อมกินแบบเร่งด่วนพี่น้อง ตำเครื่องแกงเอาใส่ไก่เอาน้ำใส่แล้วก็หม้อตั้งเลย ไก่กับเครื่องผดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็เอาเครื่องปรุง น้ำปลาผงชูรสใส่ผงชูรสจักหน่อยกัน ใส่ไว้เลย <laughs> ใส่ไปแน่แล้วล่ะหน่อยนึง เร่งไฟขึ้นเลย ขาดบ่ได้ก็คือน้ำ ปลาร้านี่แหละจ้า มีส่ำนี้ใส่ไปเลย หมดพอดีน้ำปลาร้า บ่ฟ้าวคนดอก น้ำปลาร้ามันถืกน้ำร้อนก็จ้า ต่อไปก็ ผักอีตู่ ต้นหอมก็มีอยู่หน่อยนึง เร่งไฟเขา พอบักบวบมันอ่อนก็เอาทนตัวพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องไปไปกินข้าวไปกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องแล้วแล้วบัดนี้มา กินข้าวกับยายเด้อ อ่อมไก่เสร็จแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่นี่ ยายเอาบักบวบกับผักอัน ผักอันนั้นใส่น้ำจักหน่อยผักชะยาแม่พี่น้องนี่ ซีมเบิ่งแล้วรสชาติกลมกล่อมดีดี ดีก็บ่มีผักมีหญ้าพี่น้องมีแต่บักบวบโพดโลดหลายมันก็บ่ บ่นั่นบ่แซ่บ ต้องเอาผักเกียจางอันอื่นมานำใส่นำ แซ่บเลยกลมกล่อม โอ้ยสมชื่อว่าผักผงชูรสอีหลี แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ ยายก็หิวแล้ว สวยแล้วฝนตกว่าซาน ไปหาเอาหยังน้ำหอมสวนก็ยากพี่น้องเอ้ยฝนตกเขาก็หยุดนี่ กินข้าวเท่าแล้วบาดนี้ยาย ฮ้อนเด้ ของอยากหกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นสมบัติของยายอยู่แถวนี้ สมบัติหมากสมบัติผู้สมบัติผู้สมบัติหมาก <laughs> กระต๊อบน้อยของ ยายผู้เดียว ตอนไกล เห็นได้มันสิบ่ครบหาหมู่พี่น้องเอ้ย มันฮ้อนซั่นตัว มาเด้อพะเด้อไปเด้อพี่น้อง กินข้าวนำยายโจมเด้อจ้า กินข้าวกันเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกันเอาข้ามจงไข่เด้อ จงคอยพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีจ้า